สวัสดีค่ะแม่ๆก็เดี๋ยววันนี้จะปั่นจักรยานแล้วกันนะคะ สักประมาณ 40 นาที แล้วว่าเดี๋ยวขอกินโปรตีนเฟอร์ตี้ก่อน โปรตีนเฟอร์ตี้รสสตรอเบอรี่แล้วก็ mix กับพวก เบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่กินนี่ พวกที่ freeze แบบนี้มีงานวิจัยบอกเลยนะคะว่าคงคุณค่าสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าที่เราไม่ freeze แล้วก็เดี๋ยวแม่จะใส่นมอัลมอนด์ นะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ นมแพะนะคะ นมแพะคัดเกรดมาแล้วนะ ใครที่รออยู่นะคะ นมแพะคัดเกรดจะมีหน้าครูก้อยนะคะ คัดเกรดในที่นี้คือเป็นเกรดหัวนมนะคะ คือจะเป็นเกรดที่เข้มข้น มีวิตามินเข้มข้นนะคะ น้ำนมจะเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็จุดเด่นเลยของนมแพะคัดเกรดของครูก้อย ถ้าใครเคยทานเทียบกับ ในท้องตลาดทั่วไปก็คือกลิ่นนะคะ จะไม่สาบหอมอร่อยหอมมันนะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนที่ถูกออกแบบมาให้คนวางแผนท้องโดยเฉพาะ แล้วก็ทานยาวไปจนกระทั่งเราตั้งครรภ์หรือว่าให้นมนะคะ ทานได้ไม่ต้องงดเลยนะคะ คนที่กำลังท้องแล้วก็แบบทานโปรตีนเฟอร์ตี้อยู่ตลอดตลอดเนี่ยลูกจะออกมาแบบ น้ำหนักตัวดีนะคะ บำรุงดี เพราะว่ามันเป็นสารอาหารโปรตีนเนี่ยจำเป็นมากๆต่อการเจริญเติบโตของทารกนะคะ เมล็ดฟักทองเราทานวันละ1กำมืออยู่แล้วนะคะ เมล็ดฟักทองของครูก้อยเป็นแบบออร์แกนิกมีอย.นะคะ คัดเกรดแล้วก็เวลาอบเนี่ยเราจะอบอุณหภูมิที่พอดีพอดี ถ้าอบอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมก็จะเสียคุณค่าของกรดไขมันดีนะคะ ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่วางแผนตั้งครรภ์ Good Grain คือครูก้อยบดมาให้แล้วนะคะ ธัญพืช 3 ชนิดอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือย ซึ่งมีงานวิจัยทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มกรดไขมันดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยปรับ balance นะคะ ในเรื่องของวงจรการตกไข่นะคะ เสริมผนังมดลูกให้หนาตัวแข็งแรงนะคะ นี่ Good Grain งาดำตัวนี้คั่วเตาถ่านจะหอมมาก บางคนก็จะมีความรู้สึกไม่ดีกับงาดำว่ากลัวจะเหม็นขมไม่เหม็นนะคะ ลองชิม แล้วก็เมล็ดเนี่ยเป็นเมล็ดงาเต็มเมล็ด สังเกตได้เลยว่ามันจะมีสีขาวๆเทาๆนะ เมล็ดงาดำที่แท้ๆต้องมีขาวๆเทาๆ วันนี้คือมันมีจมูกงานะคะ ไม่ใช่เอางาแตกๆมาบด แม่อร่อย อร่อย แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวของเบอร์รี่เนี่ย เข้ามาเสริมนะ ดูสีของเบอร์รี่มันจะออก ม่วงๆ เดี๋ยวไปออกกำลังกายกัน นี่ค่ะ ได้มาละ แดนถึงห้องออกกำลังกายละ เครื่องออกกำลังกายจะเป็นเครื่องออกกำลังกายเบาๆหมดเลยนะคะ ลู่วิ่ง ตัวเครื่องเดินวงรี จักรยาน พวกเนี้ยคนออกกำลังกายอ่ะ สำหรับคนเตรียมตัวมีบุตรอ่ะ 3 เครื่องเนี้ยเล่นได้ แล้วก็มีแช่อ่างจากุซซี่ในช่วงที่เรา เตรียมผนังมดลูกแล้วก็อาบน้ำอุ่นอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าให้มดลูกเราอุ่น เดี๋ยววันนี้จะเป็น เครื่องเดินวงรีแล้วกัน แต่จะกินยากนิดนึงอ่ะปั่นจักรยานก่อน สำหรับคนที่เตรียมตัวมีบุตรออกกำลังกาย 150 นาทีต่อ week 150 นาทีต่อ week นะคะ จะแบ่งเป็น 30 นาที 5 วันก็ได้ คือออกกำลังกายวันละ 30 นาที ออกกำลังกาย 5 วัน หรือออกกำลังกาย 3 วัน วันละ 50 นาทีก็ได้ และเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ จนถึงระดับกลาง ห้ามออกกำลังกายหนักโดยเด็ดขาด เพราะการออกกำลังกายหนักทำให้ฮอร์โมนเราแกว่ง การออกกำลังกายหนักไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อ เช่น weight หนักสร้าง body line สร้าง six pack จะไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นโปรตีนเฟอร์ตี้ที่แม่กิน จะไปบำรุงไข่ มันจะแย่งไปบำรุงไปสร้างกล้ามเนื้อ เราออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็ทำให้หัวใจของเราเนี่ยสูบฉีดโลหิตดี ทำให้ฮอร์โมนดี ฮอร์โมนสมดุล ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของการสร้างหุ่น ไม่โฟกัสการสร้างหุ่นในขณะที่กำลังทำบุตร แต่เรื่องหุ่นจะเป็นเรื่องผลพลอยได้ค่ะ มันก็จะ lean ของมันเองอะค่ะ ถ้าแม่มีพฤติกรรมดีแบบที่ครูก้อยบอกทั้งในเรื่องกินในเรื่องออกกำลังกายและการนอนนะคะ